ได้เล่น ก็2ลูกที่ ก็ซิล่ามาเสียก็เสียจากตังนะครับไม่ได้เสียตอนที่1ก็ชูไม่ได้เสียตอนที่เดี่ยวชูพงเป็นไอ้เดี่ยวก็อะไรนะเดี่ยวเสกสรร
เดี่ยวเสกสรร
นะฮะ นี่ครับแล้วก็เอาเดี่ยวไปประตูเอา ทางด้านของเป๋าวลึก หงสนันลงไปเล่นเป็นผู้เล่นเอาฟิล
โอ้ยตายตกเวลานี้เรียบร้อย
ตกจนดาวเทียมล่มเลยครับตอนนี้ โอ้ มันตกอีท่าไหน เปิดมาครับจังหวะนี้โอ้โห เก็บตกได้ครับพิต้าบอยสเกล จ่ายสั้นไปหรือเปล่าพอตตี้เจอตะวันอีกแล้วโอ้ทำบอลลั่นออกไปเองครับพอตตี้ นี่ครับฝนตกหนักจริงๆเห็นไหมฮะ
ครับ
น้ำเนี่ยขังแล้วครับแล้วก็นี่ฮะ โลโหใบไม้ใบหญ้านี่ปลิวสะบัดพัดสวัยกันเลยครับ
แล้วเราจะออกยังไงอ่ะตกตอนนี้
แล้วเราจะออกยังไง
ไม่ทันแน่ๆลงไม่ทันแน่ๆ
โอ้ คุณมีงานต่อหรือเปล่าฮะ
วันนี้ไม่มีครับ
เอาก็ไม่เป็นไรก็ มานั่งรอแถวนี้แหละจนกว่ามันจะออกได้
โอ้โห
ในนี้เขามีวินนิ่งเล่นเนี่ยหรือเปล่า ช่วง10 นาทีสุดท้ายครับเอาลุยมาเตะอานัทวิวัฒดา ออกขวาไปครับแชมป์ มาที่เตะแชมป์มาพิตะ มาที่ ตี้ครับมาตี้บอลลั่นออกไป โค้ชมาค่าหอประสาทสุขก็บอกเย็นครับเย็นไว้โยม ภาคภูมิจงเจริญโบ๊ท ทุ่มไกล โดนตะบอสเกาดักเอาไว้ได้ครับ โบ๊ทภาคภูมิจะเตรียมทุ่มเข้าไปอีกครับ
ครับ ครึ่งหลังนี่เป็นยังไงบ้างคุณโทนรูปเกม
ก็ยังเป็นกอซิล่านะ
ยังเป็นกอซิล่าอยู่ใช่ไหม
แต่ว่าสารแนเขาได้จังหวะโต้มาแล้วก็ประตูที่ได้บางทีก็มาจากจังหวะฉาบฉวยซึ่งทำได้ดี
ครับ
แล้วก็เอ้าแล้วจังหวะนี้ไปพลาดครับโอเดียวเสกสรรสุทธิจันทร์
เอา
ไปโดนกระแทกหรือเปล่าครับผู้ตัดสินไม่ว่าอะไรครับหนึ่งกรพงษ์ชูลาบเลยยิงเข้ามาเอาแล้วงานงอกสิ
ไล่มาอีกแล้ว
ไล่มาแล้ว 3-4เอาแล้วมันไม่ใช่งานง่ายของทางก็อดซิลล่าแล้วครับ ดูครับบอลตกพื้นเตะอานัทไปช่วยเกมรับแล้วโอ้ เคลียร์ไม่ขาดเสร็จเลยครับหนึ่งกรพงษ์ชูลาบ
คือเดี่ยวเนี่ยพยายามจะฟ้องผู้ตัดสินครับบอกว่าโดนทำฟาวล์โดนกระแทกครับแต่ว่าผู้ตัดสินไม่สนใจครับ
เสร็จเลยครับเจอหนึ่งกรพงษ์ชูลาบชาร์จจ่อๆเข้าไปเอาแล้วครับเกมมันกลับมาตื่นเต้นแล้วครับ ท่ามกลางสายฝนที่โหมกระหน่ำกันแบบว่าไม่ลืมหูลืมตา นี่กองเชียร์ฝั่งกอซิล่านะครับ
ครับ
ง่ายจังหวะนี้มีการฟาวล์เกิดขึ้นแล้วครับ
เวลายังพอมีสำหรับSARANAIRครับ
เปิดมาจังหวะนี้อ้าวยังไงบอลเลยลึกไปถึงมือคุณพฤกษ์พิรนันท์โกตน ตะวัน ลากมาแล้วโอ้โหลองยิงไกลผิดหวังในการยิงของตัวเองครับมันไม่โค้งดั่งใจครับไม่ติดไซโป้
ฝนสาดอ่ะ
นี่ฝนสาดแล้วพวกเรา สักพักไม่รู้จะไฟดูดหรือเปล่า
ครับ
ไม่เปียกเดี๋ยวไฟดูด เดียวเสกสรรสุทธิจันทร์ครับ วางยาวขึ้นมา ฝนตกก็ดีอย่าง น้องหมวยน้องส้มได้ขยับมานั่งใกล้ๆเรา ได้มองชัดๆหน่อย
เจ้าเบสก็มาชี้ให้ดูพิตตี้
พิตตี้ไปนั่งไกลๆเราหมดเลยอ่ะไม่ยอมมานั่งแถวนี้เลยอ่ะ เซ็งมากเลย โอ้โหเนี่ยฮะ ท่านอาจจะได้ยินเสียงฝนนะครับที่มันตกแล้วก็หล่นกระทบกับหลังคาสังกะสี โอ้ดังสนั่นหวั่นไหวไปหมดเลย
ผมรู้ละสงสัยขากลับไปต้องไปออกลาดพร้าว
อ๋อ
ต้องอ้อมหน่อย
ถนนดีกว่านี่ครับโอ้โหดูครับดูฝนครับ เนี่ยตกหนักมากเลยครับ แล้วตัดมาครับดูจังหวะมาลุ้นประตูตีเสมอของทางSARANAIRโดยตะวันครับทำไม่สำเร็จเจ้าตัวเสียดาย
การแข่งขันเหลือประมาณ5นาทีครับ โอ้สายฝนอย่างที่คุณโทนบอกครับตกหนักจริงๆฮะ แล้วตกมาบนหลังคาสังกะสีนะบอกว่าเสียงมันดัง
ครับ
เจ็บคอแล้วนะ
ต้องแหกปากแข่งกับฝนครับอุ้ย
อุ้ย
ดีมากทีมงาน
คุยกับใครอ่ะ
คุยกับแฟนเขาดิครับ
ไม่เอาสิ
อย่าไปหวังครับอย่าคิดไปคาดหวังเขาคุยกับแฟนเขาครับ
ไม่เชื่อหรอกต้องคุยกับเพื่อน
โอ้คุณนี่มองโลกในแง่ดีเกินไป
หรือไม่คุณพ่อก็ต้องถามว่าเอ้ยฝนตกลูกระวังเปียกฝนนะลูก
พ่อเล่นบีบีด้วยเหรอ
เล่น อย่าเถียงนะ
โอ้ เอาผมปล่อยให้คุณอยู่ในโลกแห่งความฝันของคุณไป
ครับ
อ๋อSARANAIRครับ ขว้างยาวมาจังหวะนี้บอลเลยออกไปโอ้โหจะตกหนักไปไหนวะฝน แหกปากจนคอแห้งแล้วนะเว้ย
<laughs> ใจเย็นใจเย็นโอ้โหฟ้าฝนเหรอ
โมโหนะ
อ๋อ ไอ้เบาเลยเบาเลยเบาเลย
โกรธแล้วนะคนทำมาหากินสุจริตอะ ทำไมต้องกลั่นแกล้งกันด้วย
ใช่
แล้ว Saranair จะเปลี่ยน
เต้ครับเต้
เอาออฟออกครับ
แล้วเต้ลงสนามไปนะครับ
และ กับ
เต้เนี่ยเมื่อกี้ก็เพิ่งเจอกันในส้วม
เป็นไง
ก็ดีเหมือนกัน
ออฟชนะพลออกนะครับ ออฟนี่เป็นเดอะสตาร์ใช่ไหม
ดัชชี่
เป็นดัชชี่ออก ออฟชนะพลสัตยาออกเอาเต้ธนสายลงมาเล่นแทน เอาครับลุยมา ทางกอซิล่า Saranair ต้องรีบเคลียร์ทิ้งแต่ว่าเจอกดดันครับเต้อานัทครับเข้าไปกดดันไว้ Saranair ยังได้ทุ่มครับทุ่มยาวติดครับ เอาละครับลุยมาทางด้านของแชมป์มีไม้มี ภาคมีทางด้านอ้นทรงวุฒิเอาแล้วเตะโอ้ยิงครับพึกพีรนันท์เนี่ยเซฟจังหวะก็ได้ไม่ติดมือเกือบไป
ทำเกมมาขึ้นมาสวยครับแชมป์กับเป๋านะครับ
ดูครับแชมป์ลุยมาแล้วจ่ายย้อนมาให้กับทางเตะยิงแต่เบาไปหน่อยครับลูกยิงของเตะ
เต้เนี่ยเลือกที่จะแปรครับพยายามจะบังคับทิศทางให้มันเข้ากรอบครับ
ยิงแปรมันจะ คุมทิศทางได้ดีกว่าครับ
เอาพิตะคืนหลัง
เอาโหคือหลังมาหวาดเสียวครับต้องแก้ครับแล้วแก้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ด้วยครับเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์
ถ้าเป็นคุณโทนแก้ดีไหมครับ
โอ้แก้ดีมาก
แก้บอลเหรอครับ
แก้ผ้านะครับ
ครับผม
ครับสาแก่ใจคุณไหมครับ
ดีมาก
ครับ มีอะไรอีกไหมครับ
ไม่มีแล้วครับ
มีใครอยู่บ้างไหมครับ
ถ้าหากว่ามีส่งเสียงหน่อย
ไม่ชอบลักเล็กขโมยน้อยไม่ชอบบุกลุกลุกลานใคร
<laughs>
มีใครอยู่บ้างไหมครับ
แต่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 
ถ้าหากไม่มีจะเข้าไป อันนี้เพลงของโดมมาตินนะครับ
ครับ ครับผม
ค่ายรถไฟดนตรีเพลงเกือบ20 ปีละ
ใช่ฮะ
รุ่นเดียวกับกระสาบจำปาดิบ
ครับผม
มีอะไรหรือเปล่า ก็ทำแล้วสบายใจพี่โดมมาตินนี่ก่อนนะ
โอ้พี่โดมนี่ก่อนอีก ก่อนพี่กระสาบอีกอะ
โอ้โห นี่พี่แจ็คไอเฟลน่าจะไปเชิญพี่ชูวงชายมาเล่นด้วยนะครับ เอาครับจังหวะนี้ลุยมาเป๋ามา ติดกับหนึ่งกรพงเตะทิ้งยังไม่เคลียร์แชมป์เก็บได้จะพลิกอยากไม่ได้เจอ ทางด้านเต้เอาแล้วบอลโอ้ยไปจับบอลลั่นตะวันนี่โมโหตัวเองเลยครับมันน่าเสียดายจังหวะโอกาสแบบนี้ไปทำบอล ลั่นเลยไม่ได้ยิงครับบอลนี่เลยไปเข้ามือเดี่ยวเสกสรรสุทธิจันทร์เดี่ยววางยาวมาไม่ผ่านโดนหนุนกันมา บอลมาอยู่ที่โบ๊ทภาคภูมิจงเจริญ โดนดักเอาไว้ได้อาร์ตอรรถพรสุวรรณมาช่วยกันเก็บบอลตี้พอตตี้อาร์ตมาอาร์ตลุยไปแล้วจ่ายลูกที่8เด็กๆไม่เข้าได้ยังไงครับ
โอ้โห ปาออกเฉยเลยครับเป๋า
โอ้น่าเสียดายครับเป๋าวฤทธิ์หงสนัน ลูกนี้มันน่าจะเข้าครับมา ฝนเริ่มซาแล้วครับ
แอบรักเธอ
ฟ้าหลังฝน
อยู่ในใจ
แอบรักใครช่วยบอกที
<laughs> เออ
คุณแจ็คแอบรักพิตตี
<laughs> เอ้อ
ขอพินบีบีหน่อยได้ไหมเอาผมจะเอา
เลิกใช้แล้วบีบี ล่ะ
ครับ
ลายมีไม่ลายอ่ะ
น้ำลายเหรอ
ครับผมถุยใส่หน้าผมก็ได้ครับ
ครับ
ก็ดีเหมือนกัน ได้อารมณ์อีกแบบ
โอ้วิตฐานเหมือนกันนะคุณ
ใช่ครับผม
โรคจิตมันเนี่ย
ถูกครับ
เอ้ย เหลือท้ายเกมแล้วครับ สารแหน่มงหนุนมาจะได้ประตูตีเสมอไหมโดนดักทิ้งไปครับต้องลงมาช่วยเกมรับกันครับเต้นาฏใสเสียดาย ไปขอโทษครับตาบอยเกาไปขอโทษจังหวะที่เข้าไปสกัดบอล นี่กองเชียร์กิติมศักดิ์ทั้งหลายครับนี่กองเชียร์ของ
พอตตี้
พอตตี้ณัฐพงศ์อิสลางกูล ณ อยุธยา
ครับ ก็ดีนะเป็นเพื่อนสาวที่มาให้กำลังใจพอตตี้ตลอดเวลาเกือบทุกนัดเหมือนกันนะ
ดีมาเล่นมาให้กำลังใจเขาเล่นฟุตบอลดีแล้ว
ครับ
อ่ะลุยมาต่อครับเป๋าวลึก โดนหนึ่งกรพงศ์เข้าไปแย่งเอาแล้วครับไปแล้ว
โอ้โห
สารแน่น่าเสียดายเนี่ยครับไม่ประณีตครับ โอ้ ออกบอลเร่งจังหวะตัวเองเกินไปครับตีครับ เอาแล้วยังพาบอลไม่ได้โบ๊ทภาคภูมิสไลด์มาได้ฟาวล์ต้องตัดเกมครับตะบอยสเกลต้องยอมครับ
โอ้โห ต้องเบรกครับต้องเบรกครับเพราะงั้นจังหวะนี้หลุดแล้วนะครับ
ต้องยอม ไม่อย่างนั้นนี่ไปยาวครับต้องยอมครับ ยิงคือสารแหน่เนี่ยเวลาได้บอลบางครั้งรีบแล้วบางจังหวะเร่งไปนิดหนึ่งมันไม่ละเอียดครับ
เร่งไปหน่อยครับเร่งไปหน่อย
คือยิ่งตามอยู่ลูกเดียวมันต้องเน้นๆครับ ทุ่มยาวครับหนึ่งกรพงษ์เดียวเอาโอ้ยเกือบพลาดครับเดียวจะรีบออกบอลเต้ไม่ยอมไม่ออกครับเดียวสาดยาวไปเข้ามือพึกพิรนันโกตน เอาครับต้องเน้นครับ อ้นส่งมุดยิงไกลข้ามคานไปอีกโอ้โหนี่ก็ใจร้อนครับ เพื่อนรอกันเพียบดีว่ายิงได้ลุ้นนะครับยังได้เตะมุมเอาแล้วครับมาลุ้นเตะมุม เอาแล้วครับสารแหนมีหือมีอือกองเชียร์บรรดาตัวสำรองวันนี้
เอาไม่ได้เตะมุมครับ
เอาไม่ได้เตะมุมมาโวยครับโอ้โห เอทัศกรอุดรพิมพ์วันนี้ไม่ได้ลงแต่ว่ามานั่งให้กำลังใจพี่มาร์ทภูบดินทร์ผู้สุวรรณ ติดโทษแบนหรือเปล่ามานะครับแต่ไม่ได้ลง
แบนอีกแล้วเหรอครับ
น่าจะอย่างนั้น
แกเพิ่งโดนแบนมาไม่ใช่เหรอ
หนึ่งกรพงษ์โอ้โหยิงปาดเข้าไปครับกึ่งยิงกึ่งผ่านก็ไม่มีใครมาชาร์จอีก
เอาแล้วครับเวลาการแข่งขันตอนนี้อยู่ในช่วงทดเจ็บนะครับทดกัน3นาทีผ่านมาแล้วนาทีครึ่ง
ครับ โดนแบนก็พี่มาร์ทเห็นติ๋มติ๋มยิ้มยิ้มอย่างนั้นนี่ร้ายเหมือนกันนะ
ครับ
แอบร้ายลึกนะพี่มาร์ทเนี่ยเกเร
เหรอ
ขี้เก๊แอบขี้เก๊นะ
อ๋อครับผม
หรือว่ารู้ว่าสภาพลงไปก็ขุนทีมให้ขึ้นก็ไม่รู้นะ
<laughs> ล่ะเอ้ยแกลุ้นดาวซันโวอยู่
อ๋อ น่าจะโดนแบน หรือไม่ก็เจ็บ ทดเวลากันมาทดเวลากัน2นาทีมาแล้วนะครับ ทดทั้งหมด3นาที โบทภาคภูมิครับโอ้เนี่ยนะเนี่ยแหละครับ เต้ณัฐสายไปพลาดอีกเนี่ยจังหวะมันต้องไม่พลาดแล้วครับในท้ายเกมแบบนี้เวลามันเดิน แล้วมันต้องประณีตทุกดอกครับการออกบอลการให้บอลการเลือกจะยิงก็มันต้องละเอียดกว่านี้โอ้นี่ครับโบทภาคภูมิจับบอลลั่นอีกเกรงกันไปเองหรือเปล่าแต่ก็ยังเก็บบอลมาได้ครับเต้นันทสาย ตัดเข้ากลางไปเคลียร์มาก่อน ยังไงดีหนุนกลับไปใหม่ครับ SARANAIR ไปเบียดมาได้เต้นันทสายโดนบัง มาแล้วก็พอตตี้ลากกระชากหนีมาพอตตี้เล่นเวลาครับพาเข้ามุมแล้วแล้วล้มลงไปได้ฟาวเล่นเวลาแล้วครับเก๋าครับ
จังหวะนี้เล่นฉลาดครับพอตตี้คือ เล่นกับเวลาครับแล้วก็เอาตัวบังบอลไว้นะครับคือเล่นแบบนี้มันเรียกฟาวล์ได้อยู่แล้วครับ หมดแล้วนะครับช่วงทดเวลาครับ
เล่นเวลาครับดูครับตาบอยเก๋า เป่าวลึตหงสนานโดนเต้ณัฐสายชกไปตาเกี่ยวแล้วเต้อานัทวิวัฒนาเก็บบอลได้พุทธศิลป์เป่านกหวีดหมดเวลาการแข่งขันก็อดซิลล่าสตาร์เอฟซีชนะSARANAIR UNITED ไปแบบสุดมันครับ4-3ครับเก็บ3แต้มนำจ่าฝูงครับ